You die in the Outlands, but as time went by, I got better at the game and fast. This is how I earned money.
ขออนุญาตเมม
I was transporting and trading in different marketplaces.
อุ้ยโฆษณาอะไรเนี่ย
And with that money I made, I was able to afford some
มันดูดพอร์ตได้ป่าวะ
พี่เกียร์นะ
ลูกเดียวกับฮิโรชิเนี่ย
รอบที่ดีกี่อันอ่ะ
ตอนที่ฉันนั้นจะกลายเป็นปีศาจ
ตังค์ไม่พอต้องมีดวงด้วยนะ
พี่อยู่ไหนอ่ะ
ว่า
ของคืนให้หน่อยดิ
ของคืออะไรวะ มีใครยังไม่ได้ของปะ
หล่อไปพี่ธรรมดาครับ
เอาอะไร
เรื่องปกติ เป้งอุ้ยไอ้เหี้ยมันมาเยอะว่ะไอ้สัตว์ฮิโรชิมาอย่างเยอะข่วยเอ้ย แล้วไม้ผมอย่างลั่น
แล้วพี่ลั่นอยู่แล้วพี่เกต
คือผมลง Windows ใหม่อะไรใหม่หมดดู FPS ผมวิ่ง เป้งวิ่งเป็นร้อยมาดิ
แล้วตีกันมาไหนเนี่ยตีกันมาไหนเนี่ย
มืดเลยพี่มืดอยู่ไหนอะ
แล้วมายังไงมายังไงมืด
ครับ
มาแล้ว
อะมายัง
ผมสวัสดีครับ
พี่มืดมาแล้วนี่ไง
ไอ้มืดมายัง
อ่ะฮะ
โอ้ยออกพี่มืดเหรอมาพี่มืดสวัสดีครับ
นี่ไงมาแล้ว
โอ้
โอ
สวัสดีครับพี่
้ พี่มืดมีไฟจัดเลยนะพี่
อะไรนะมีไฟผมมีไฟอยู่แล้ว
มีไฟแค่วันสองวันนะไม่เอานะแบบนั้นอะ
โอ้ มีไฟทุกวันพี่
เอาไงเนี่ยพี่เขาบอกเขาจะรอตีเฮียวชิแต่รอพี่อะ
อะไรนะ พร้อมหรือยังอ่ะ หมายถึงเขาอ่ะ
หมายถึงพี่
ฮิโรชิอ่ะพร้อมหรือยังนี
เอาจะไปรู้เหรออยากรู้ก็ต้องไปสภาไหมล่ะ
่ ใส่แว่นเหมือนหล่อไอ้เบ้ ก็ดูดีอยู่ ยังไง
เอาปะ
อะไรนะครับพี่
เอาปะตีปะ
นัวพี่นัวนัว
อ่ะพี่มืดเป็นไงบ้างเนี่ยพี่เห็นบอกว่าไม่สบายหายดีแล้วอ่ะ
สบายสบายดีดีขึ้นแล้วครับพี่
โอเค ครับพักผ่อนเยอะ
จะทำให้เธอพอใจ
ๆเดี๋ยวดูรูปฟ้าก่อนว่ามันติดกันเต็มป่ะเดี๋ยวผม โอเค แต่รอพี่มืดลั่นเนี่ยนานๆจะเห็นพี่มืดในเมืองสักที
แต่วันนี้แหละวันนี้แหละลั่นแน่ใช่ครับ
วันนี้เลยเหรอ อ่ะแล้ววันนี้มีซ้อมป่ะเห็นบอกจะมีซ้อมเนี่ยจะซ้อมหรือจะลั่น
อ๋อไม่ก็
ไม่ได้จะซ้อมหรือจะลั่นวันเนี้ย
นัดก่อนนัดก่อน
อ๋อ
ใช่ครับเขา
โอเคได
แต่จริงๆก็พร้อม้แหละ ถูกปะล่ะพี่
พร้อมแล้วรออะไรอ่ะพี่
อะไรนะครับ
พร้อมแล้วรออะไร
ไม่ได้รออะไรพี่ รอพี่มานี่แหละผมอยากให้พี่มาอยู่ด้วยไง
โอ้
ในหน้าสภา
โอ้อ๋อได้ได้เดี๋ยวผมไป
ใช่ครับ
รออะไรกันนะ
เฮ้ย
แต่วันนี้ผม
ชุบเยอะนะชุบเยอะนะเพื่อน
ซ้อมกับใครอ่ะ
ซ้อมกับผมไง
อ๋อได้พี่
ครับครับพี่เมื่อนเดี๋ยวรอชมเลยรอชมเลย
ครับ
ชุบเยอะนะเพื่อน มีดเยอะๆด้วย
ฟังนะปืนเขาอยู่
พี่มืดอายุเท่าไหร่35แล้วปี35อะไรล่ะผม27ผม27โอ้แก่แต่ว่า27แล้วเหรอวะ ป่วย
ไม่รู้ครับ
เพิ่งมา เขาเล่นซ้ายนะรอบนี้ เราอยู่ตรงขวานะ
ลั่นเลยสุกเสาด้วยเออว่ะไอ้เหี้ยสุกเสาด้วย โอ้ยยึดกล่องเลยเหรอ คนแก่โอ้ไม่แก่ครับ
อันนี้ไม่อัปเดตเลยนะไม่อัปเดตเลยนะ
จำไม่ได้ครับ
พี่อ้วนแกเป็นไรอ้วนหยุดอ้วนน่าจะพัก stream แล้วครับ
เฮ้
ยขึ้นไปดิขึ้นไปดิ
ขึ้นไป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 ข้างหน้าเลยดันขึ้นไปข้างหน้า
ฮัลโหลเสียงสุดท้ายต้องมีนะเสียงสุดท้าย
แล้วไม้ผมอย่างลั่นผมบอกให้ผมเอาไม้ขึ้นข้างบนเลยเอามีดไปไว้นี่ กูบอกให้ ปัก เฮ้ยเหี้ยเพลงดับ เว้ยจังหวะนี้แหละ Just wanna you ดู มานี่
ตายปะ
ไอเนอร์ตัวไกลอ่ะปืนไกลหลังเสา
แก้หน่อยแก้หน่อยแก้หน่อย
ปืนไกลหลังเสา มึงรอสามตัวหลังด้วยลุกแล้วเด้อ โอ้
แก้หน่อยแก้หน่อย
มา
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มา
เว้ยเฮียกากทำเฮีย ไหวคุยไหวคุยไอ้สัตว์จบแม็กแล้วมากูเลยป้าจบเอาเลยป้าจบแล้วมึงเอาเลยป้า
บูทมาบูทมาบูทมา
คิมตัวบัส <laughs> ติดลำคิม
ติดลำโอ้โห
ไหวเอ้ย
เฮียอะไรเฮียมึงกูสาบานมึงเล่นกากสุดในแก๊งไอ้ควาย
บัฟกูใหม่
ไอ้ควายเฮียกากทำเฮียอะไรเป็นวะไอ้สัส กูสาบานเลยมึงกากที่สุดไอ้ควาย
ใช่ บทอะไรเนี่ย
เฮียอะไร ควายเฮียขยะ ไอ้ควายกากสุดไอ้เฮียมึงอ่ะมึงกากสุดในแก๊งอ่ะไอ้เฮียกูบอกเลย
เออใช่ แล้วมึงทำอะไรอยู่มึงนอนอยู่นั่นนะมึงรู้ป่ะนะ หรอ
นี่ดิเอาเหี้ยนี่ดิ
ฮัลโหลเฮ้ยฮัลโหล เฮ้ยฮัลโหลมึงไม่ดับอ่ะเฮ้ยวัยรุ่น ฮัลโหลมึงใครเนี่ย มึงรู้จักชื่อกูเนาะแต่กูไม่เห็นรู้จักมึงเลยว่ะเข้าใจปะวัยรุ่น
ยกแอร์เหี้ย
<laughs> เฮ้ยไอ้หนุ่ม ไม่ดับเหรอมึงขยับไม้ด้วยน้อง
ปัญหา
งงจัด ห่วย
มีแต่พวกเล่นอะไรไม่เป็นไงเหี้ย ฮัลโหล ฮัลโหลพี่ฟ้าเขาไอ้กล่อง
มึงมีตังค์ซื้อไม้ปะกูมีอยู่ 66M ถ้าไม่มีมาเอา
พวกตัวโอมนี่ว่า
ขายหรือเปล่าไอ้เหี้ย
สภาพไอ้สัตว์
มึงใครอ่ะอยู่ดีๆแม่งบัฟกูพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้บัฟใครสักคนกูว่ากูจะไม่บัฟนะ แล้วกูยังไม่ได้บัฟใครสักคนมึงเห็นกูพูดป่ะคนดูกูยังไม่ได้พูดกับใครเลยไอ้เหี้ย ยังได้บัฟกูห่วย
มึงแพ้มึงขึ้นไหนควายงายปักเหี้ยเสี่ยว
อยู่นานๆนะกูจะได้กระทืบเรื่อยๆเข้าใจปะ ไอตัวเนี้ยเนี่ยไอตัวเนี้ยเนี่ยมึงอยู่นานๆนะมึงเข้าใจปะ ตัวอื่นกูไม่ติดหรอก กูอยู่เฉยๆของกูแล้วนะกูว่า ว่างๆก็บอกชื่อกูด้วยกูจะได้รู้จักเห็นมึงรู้จักกูแต่กูไม่เห็นรู้จักมึงเลยเข้าใจปะ
ยี่ตัวปัญญาอ่อน
ไอ้เหี้ย กูโคตรชอบไอ้คนบัฟกูเนี่ย
อ่อนเอ้ยเหี้ยพวกไม่ควาย อยู่ที่กลางไม่มีปากมีเสียงกูสักตัวไอ้ควาย
ออกไปสภาเลยออกไปสภาเลยมันอยากเล่นมั้ง ว้าวออกไปสภาเลย ห่วย กูคุยกับไอ้ฟ้าไม่ดีก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะขึ้น stream ผมเพิ่งไปคุยกับไอ้ฟ้ามานะว่าแบบ โทษทีไม่รู้จัก โทษทีผมไม่ค่อยคุยกับพวก เล่นแพ้ เราร้องผม ไม่ชอบ ชนะก่อนค่อยพูด วัยรุ่น ชนะแล้วพูดมันเท่กว่า
อย่าได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่
กันโลกที่อยู่บนหลัง don't wanna talk to me the same ปีนี้พวกกูลันแล้วพวกกูทำกันมากันเอง
แบบบินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.